รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับมาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับ เป็น ISUZU มังกรทองหน้าหนูนะครับปี 96 นะครับ แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัว SLX ตัวท็อปนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ สีสันด้วยรวมเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ถือว่าพอได้นะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับหลอนกระบอกกระบะถือว่าค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ไม่ล้มแสดงว่ารถไม่ได้มีการทุกข์หนักเท่าไหร่นะครับ มีล้อแม็กเดิมให้ยางดีนะครับพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีแคสซีดีแอร์เย็นเพียงพอนะครับ ย้ำนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับรถคันนี้นะครับ ห้องเครื่องนะครับ เครื่องดูง่ายนะครับแห้งๆห้องเครื่องก็ดูง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับคันนงคันหน้าเดิมนะครับ หลังเดิมนะครับรถคันนี้นะครับ กระปุกพวงมาลัยก็เป็นกระปุก power แท้นะครับ แผ่นเพจยังเป็นแผ่นเพจเดิมหมุดดำอยู่นะครับ HPYS ชัดเจนนะครับ แสดงว่าคานหน้าค่อนข้างเดิมนะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผมขอย้ำนะครับเบาะไม่ขาดนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมนะครับเรือนวงเรือนไม้อุปกรณ์ใช้ได้หมดนะครับ เบาะหลังไม่ขาดนะครับเบาะแคปหลังถือว่าสวยเลยนะครับภายในคันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ แผงประตูดีนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ เป็นล้อฝาซาลาเปานะครับ ก็คือตัวนี้โฉมนี้ต้องล้อแบบนี้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 109,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่แถวนนทบุรีนะครับ บางบัวทอง นะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ